ท่านผู้ชมครับ ในบางครั้งนะครับ เรื่องแปลกประหลาดนั้นได้เกิดขึ้นกับเราในช่วงเวลาที่ เรากำลังใช้ชีวิตกำลังทำงานอยู่ เช่นเดียวกับชายหนุ่มคนนี้ครับ เขาได้เกิดเรื่องประหลาดขึ้น คือเขาได้ยินเสียงเรียกและเสียงร้องดังมาจากข้างหลังบริษัทของเขา แต่ที่น่าแปลกก็คือ เขาพยายามบอกเล่าให้กับคนอื่นๆ ในบริษัทฟัง แต่คนอื่นๆ กลับไม่ได้ยินเสียงเหมือนอย่างที่เขาได้ยิน และเรื่องนี้ที่ผมจะนำมาเล่าก็คือ เสียงร้องจากหลังบริษัท เชิญรับชมครับ ณบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ทำงานของนายมนัส นายมนัสนั้นเป็นพนักงานบริษัทธรรมดาธรรมดาเหมือนกับคนคนอื่นทั่วไป เขาได้เข้ามาทำงานตั้งแต่ตอนเช้า และเลิกงานในตอนเย็นทุกวัน แต่นายมนัสนั้นมักจะเป็นคนบ้างานกว่าคนอื่นๆ เมื่อเลิกงานแล้วในขณะที่ทุกคนกำลังจะกลับบ้าน แต่นายมนัสนั้น เขาก็พยายามที่จะทำงานและเตรียมงานสำหรับวันพรุ่งนี้เสมอ เรียกง่ายๆว่าเป็นคนบ้างานเกินคำว่าขยันไปมาก วันหนึ่ง ในตอนเย็น นายมนัสรู้สึกว่าเขาได้ยินเสียงแปลกประหลาดมาจากหลังบริษัท ซึ่งว่ากันว่าหลังบริษัทนั้นเป็นห้องโถงปิดตาย ซึ่งไม่เคยมีใครเข้าไป นอกจากว่าปีหนึ่งจะมีหนึ่งครั้งที่เขาจะเปิดสำหรับการทำบุญและการไหว้เจ้าที่เจ้าทางนั่นเอง นายมนัสพยายามบอกกับทุกคนว่าเขาได้ยินเสียงร้องเรียกมาจากหลังบริษัท ได้ยินเหมือนกับ เป็นเสียงร้องขอความช่วยเหลือของใครสักคนหนึ่ง แต่ทว่าทุกๆคนในบริษัทนั้นต่างบอกว่า เอ๊ะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะ นายมนัสหูฝาดไปหรือเปล่า นายมนัสจึงได้แต่เก็บสิ่งที่เขาได้ยินนี้เอาไว้คนเดียว และเช่นเคยเหมือนทุกวัน เขามาทำงานปกติ และทำงานจนถึงตอนเย็น และในตอนเย็นเขาก็ได้ยินเสียงแปลกประหลาดนี้คนเดียวทุกวัน จนกระทั่งมาถึงวันนี้ วันนี้เป็นวันทำบุญประจำปีของบริษัท และทางบริษัทจึงได้เปิดห้องโถงใหญ่ที่อยู่ด้านหลังบริษัท เมื่อนายมนัสมาถึงพร้อมกับพนักงานที่อยู่ในบริษัท ทุกคนต่างได้ยินเสียงร้องเรียกเหมือนอย่างที่นายมนัสเล่าจริงๆด้วย ไม่รอช้า ต่างโทรหารถกู้ภัยเพื่อมาช่วยเหลือทันที ปรากฏว่าในเสาต้นหนึ่งของห้องโถงร้าง ได้ยินเสียงร้องเรียกชัดขึ้น พนักงานกู้ภัยจึงทำการเจาะและสกัดเสาต้นร้างนั้นออกมา พบว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งติดอยู่ในเสาต้นนี้ โอ้ ช่างแปลกประหลาดยิ่งนัก ทุกคนได้ช่วยเหลือพนักงานคนนี้ ออกมาอย่างปลอดภัย แต่เอ๊ะ นายมนัสนึกในใจว่า มันมีอะไรไม่สมเหตุสมผลอยู่นะ เอ๊ พนักงานหญิง ติดอยู่ในเสาต้นนี้ เป็นเวลา1 ปี จะเป็นไปได้ยังไงเขาได้ยินเสียงร้องเรียกมานานแล้วนี่หว่า น่าจะประมาณเกือบปีแล้วมั้ง แล้ว สิ่งที่พบก็คือ พนักงานหญิง ไม่ได้มีร่องรอยบาดเจ็บอะไรเลย มันจะเป็นไปได้ยังไง แล้วตอนนี้ เฮ้ย นายมนัส ตอนนี้นายมนัสติดอยู่ในเสาแทนหญิงสาวคนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วช่วยด้วยนายมนัสพยายามร้องเรียกทุกๆคนแต่ปรากฏว่าไม่มีใครได้ยินอีกแล้วนายมนัสกลายเป็นตัวตายตัวแทนกลับมาติดอยู่ในเสาต้นนี้เพียงลำพังเช่นเคยและเขาก็ได้ร้องเรียกขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีใครได้ยิน ปรากฏว่าตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับนายมนัสเข้าไปแทนที่พนักงานหญิงที่ติดอยู่ในเสาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดิมทีนั้นพนักงานหญิงติดอยู่ในเสา แล้วตอนนี้นายมนัสเข้าไปแทนที่เพราะฉะนั้น นายมนัสก็ต้องรอพนักงานคนใหม่ ใครก็ตามที่ได้ยินเสียงนายมนัสร้องเรียกและรอเป็นเวลา1 ปี เพื่อทางบริษัทจัดทำบุญบริษัทและสลับเป็นตัวตายตัวแทน แทนนายมนัสนั่นเอง อันนี้เป็นเรื่องราวแปลกประหลาดเป็นเรื่องเล่านะครับขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับคำถามหนึ่งที่ฝากเอาไว้คือ คุณเคยได้ยินเรื่องตัวตายตัวแทนหรือไม่ สวัสดีครับ